พระอุปคุต พระอรหันต์ผู้คุ้มครองรักษา ชื่อพระอุปคุตเนี่ยก็มีความหมายถึงผู้คุ้มครองรักษาอยู่แล้วนะคะ ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ เชื่อกันว่ามีฤทธิ์ในทางปราบมาร ขจัดภัยพาลภัยพิบัติทั้งหลายนะคะ ในทางพระเครื่องเนี่ยเชื่อในพุทธคุณว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์จะบันดาลโชคลาภความมั่งมีสีสุข ขจัดภัยอันตราย ขจัดอุปสรรคทั้งหลาย แล้วก็สยบศัตรูหมู่มาร และยังมีอำนาจควบคุมฝนฟ้า ควบคุมน้ำให้ตกต้องตามฤดูกาลด้วยนะคะ พระอุปคุตท่านเป็นพระอรหันต์ผู้รักสันโดษนะคะ ท่านชอบที่จะปลีกวิเวกเข้าฌานสมาบัติอยู่ในปราสาทแก้วที่ท่านเนรมิตขึ้น อยู่ในสะดือทะเลใต้มหาสมุทรนะคะ และเมื่อมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนา หรือเมื่อมีพิธีกรรมใหญ่ๆ หรือมีผู้นิมนต์ท่าน ท่านก็จะขึ้นมาช่วยเหลือ มาช่วยด้วยความเต็มใจเสมอนะคะ และจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเชื่อกันว่า พระอุปคุตท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ ยังคงเข้าฌานสมาบัติอยู่ที่สะดือทะเลนั่นแหละค่ะ และจะเนรมิตร่างเป็นสามเณรน้อยออกบิณฑบาตในเวลาเที่ยงคืน ทุกคืนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำที่ตรงกับวันพุธนะคะ ในทางภาคเหนือจะเรียกว่าวันเป็งปุ๊ด ไม่รู้ออกสำเนียงถูกหรือเปล่านะคะ หรือสำเนียงภาคกลางก็จะเรียกว่าวันเพ็ญพุธนะคะ ด้วยเหตุนี้เองจึงเกิดประเพณีตักบาตรกลางคืนขึ้นนะคะ พระอุปคุตเนี่ยเป็นพระอรหันต์ในสมัยหลังพุทธกาลนะคะ หลังพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วประมาณสองร้อยกว่าปี เป็นพระอรหันต์ที่ร่วมสมัยกับพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปตามหาไม่ต้องไปค้นชื่อท่านในพระไตรปิฎกภาษาบาลีนะคะ เพราะชื่อของท่านจะไม่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนะคะ เพราะว่าท่านเกิดหลังช่วงปรินิพพานไปแล้ว แต่ชื่อและประวัติของท่านจะปรากฏอยู่ในคัมภีร์บาลีในสมัยหลังๆนะคะ อย่างในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชื่อของท่านก็จะปรากฏในคัมภีร์โลกบัญญัติของพม่า และในวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา ชื่อปฐมสมโพธิกถานะคะ ซึ่งที่ไทยกับพม่าเนี่ยจะนับถือพระอุปคุตกันมากนะคะ โดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคอีสานของไทย จะนับถือมากเป็นพิเศษ ถึงขนาดมีตำนานท้องถิ่น มีประเพณี แล้วก็มีพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับพระอุปคุตด้วยนะคะ โดยที่ชื่อเต็มของท่านที่บันทึกไว้ในคัมภีร์โลกบัญญัติ ชื่อว่าพระกีสานาคะอุปคุตเถระ และประวัติของท่านที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นประวัติตามที่มีบันทึกไว้ในคัมภีร์โลกบัญญัติ และปฐมสมโพธิกถานะคะ ซึ่งบันทึกไว้เหมือนกันเลยนะคะ ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ ตามตำนานก็มีอยู่ว่าเมื่อประมาณปีพศสองร้อยสิบแปด ที่เมืองปาตลิบุตร พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ได้ทำการรวบรวมและขุดค้นพบพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ดำริให้มีการสร้างสถูปเจดีย์ถึง แปดหมื่นสี่พัน แห่งขึ้นทั่วทั้งชมพูทวีป เพื่อจะบรรจุพระอัฐิที่รวบรวมมาได้ และพร้อมกันนั้นก็มีดำริว่าจะสร้างพระมหาสถูปเจดีย์ขึ้นที่เมืองปัตตลีบุตร ซึ่งเป็นเมืองในปกครองของพระองค์เอง เมื่อสร้างสำเร็จแล้วบรรจุพระบรมอัฐิธาตุเรียบร้อยแล้ว ก็มีดำริอีกครั้งว่าจะจัดงานฉลองพระสถูปเจดีย์ครั้งยิ่งใหญ่ เป็นเวลาเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน แต่ด้วยเป็นงานบุญงานกุศลครั้งยิ่งใหญ่มโหฬาร พระเจ้าอโศกท่านก็เกรงว่าจะมีมารมาพล่าผลาญมีมารมาผจญ ทำให้การฉลองสมโภชตลอดเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันนี้ไม่ราบรื่นไม่สามารถทำได้ตลอดรอดฝั่ง เมื่อพระองค์ได้ปรึกษากับบรรดาเสนาอำมาตย์ทั้งหลายแล้ว ก็ได้ไอเดียว่าจะไปเชิญพระภิกษุสงฆ์ที่มีอภิญญามีอิทธิฤทธิ์มากสักรูป มาช่วยคุ้มครอง มาช่วยปกปักรักษางานบุญงานกุศลครั้งนี้ ให้เป็นไปอย่างราบรื่น ให้เป็นไปอย่างงดงาม เมื่อคิดได้แล้วพระเจ้าอโศกท่านก็ลงมือทำทันทีนะคะ ท่านได้เสด็จไปที่ที่พำนักของคณะพระภิกษุสงฆ์ประจำเมืองปาตลีบุตร แล้วก็ไปบอกกล่าวความต้องการนี้กับคณะพระภิกษุสงฆ์ในที่นั้น บรรดาพระภิกษุสงฆ์ต่างก็ตอบรับเป็นอันดี พากันยินดีเป็นอย่างมาก ที่จะให้ความช่วยเหลือท่านในเรื่องของงานบุญงานกุศลในครั้งนี้ เมื่อส่งเสด็จพระเจ้าอโศกจากไปแล้ว คณะพระภิกษุสงฆ์ก็หันหน้ามาประชุมกัน ว่าจะส่งพระภิกษุรูปใดเป็นผู้ปกปักรักษางานของพระเจ้าอโศกในครั้งนี้ดี ด้วยปรจิตญาณและทิพจักขุ เหล่าคณะพระภิกษุสงฆ์ก็ได้ทราบว่าเป็นพระยามารวสวตี องค์เดียวกับที่เคยมาป่วนพระพุทธเจ้า สมัยที่ท่านยังบำเพ็ญบารมีอยู่ใต้ต้นโพ จนเดือดร้อนพระแม่ธรณีต้องขึ้นมาบีบมวยผม ให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ ไล่พญามารไปนั่นแหละค่ะ พอคณะสงฆ์ได้ทราบว่าเป็นพระยามารวสวตีจะมาป่วนงานของพระเจ้าอโศก ก็ให้หนักอกหนักใจทั่วหน้ากัน เพราะว่าในคณะสงฆ์เมืองปัตตลีบุตรนั้น รู้แน่แก่ใจกันดีว่ายังไม่มีผู้ใดที่จะมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชมากพอที่จะต่อกรกับพระยามารได้ ในช่วงจังหวะที่ประชุมกันอยู่นั่นเอง ก็ได้มีพญานาคตนหนึ่งขึ้นมาจากเมืองบาดาล ตั้งใจว่าจะมาสักการะบูชาพระสงฆ์ในเมืองปัตตลีบุตรนี่เอง เมื่อนาคขึ้นมาปรากฏตัวแล้ว ก็ให้บังเอิญว่ามีพญาครุฑบินผ่านมาพอดี ได้เห็นพญานาคตนนั้น ก็เกิดนึกมันเขี้ยว นึกมันปากขึ้นมา จะโฉบลงไปจิกเอาพญานาคตนนั้นขึ้นมาเป็นอาหาร ด้วยความหวาดกลัว พญานาคก็ได้ปรี่เข้าไปหลบอยู่ในหมู่พระภิกษุสงฆ์ และขอให้พระภิกษุสงฆ์ช่วยชีวิตตนในครั้งนี้ด้วยเถิด และในครั้งนั้นก็ได้มีเณรน้อยรูปหนึ่ง สามารถที่จะอธิษฐานจิตไล่พญาครุฑให้จากไปได้ ฝ่ายพญานาคเมื่อรู้ว่าตัวเองรอดแล้วก็หันมากราบนมัสการพระภิกษุสงฆ์แล้วลากลับสู่เมืองบาดาลไป และหลังจากเหตุการณ์คั่นเวลานี้จบลง สายตาทุกคู่ในหมู่คณะพระภิกษุสงฆ์ก็หันมาจับจ้องที่เณรน้อยรูปนั้นเป็นตาเดียว นี่แหละความหวังของคณะสงฆ์เรา เณรน้อยผู้นี้จะต้องเป็นผู้ที่สามารถดูแลคุ้มครองงานบุญงานกุศลครั้งมโหฬารของพระเจ้าอโศกในครั้งนี้ได้แน่นอน แต่สามเณรก็ได้ปฏิเสธว่าตัวกระผมเป็นเพียงเณรน้อยเท่านี้ จะมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชที่ใดมากพอที่จะไปดูแลปกป้องงานของพระเจ้าอโศกได้ แต่กระผมรู้ว่ามีอยู่ท่านหนึ่งที่สามารถทำงานนี้ได้ ในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ได้พยากรณ์ถึงภิกษุรูปหนึ่งไว้ว่าจะเป็นผู้ที่ปราบพยศพระยาวสวัตตีมารและทำให้พระยามารผู้นี้ หันหน้าเข้าหาพุทธภูมิได้ พระเถระรูปนั้นมีนามว่าพระกีนาสาอุปคุต โดยปกติแล้วท่านจะเข้าฌานสมาบัติอยู่ในปราสาทแก้วบนรัตนบัลลังก์ที่ท่านเนรมิตขึ้นอยู่ใต้สะดือทะเล ขอพระภิกษุทั้งหลายจงไปอัญเชิญพระเถระเจ้ารูปนั้นขึ้นมาเถิด ในเมื่อมีตัวเลือกที่ดีเช่นนี้แล้ว คณะพระภิกษุสงฆ์จึงได้แต่งตั้งพระสงฆ์สองรูปเป็นทูตไปอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาจากใต้สะดือทะเล พระภิกษุทั้งสองรูปก็ใช้อิทธิฤทธิ์ของตนแหวกน้ำข้ามสมุทรไปถึงปราสาทแก้วของพระอุปคุตเพื่อเชิญท่านไปร่วมประชุมสงฆ์ที่เมืองปัตตลีบุตรสักคราหนึ่ง พระอุปคุตเถระท่านก็ตอบตกลงด้วยความยินดี แล้วก็บอกกล่าวแก่ภิกษุทั้งสองว่าขอให้ท่านล่วงหน้าไปก่อนได้เลย เดี๋ยวเราจะตามไปทีหลัง แต่เมื่อพระภิกษุทั้งสองรูปกลับถึงเมืองปัตตลีบุตรถึงที่พำนักของคณะสงฆ์แล้ว กลับต้องแปลกใจเป็นอันมากเมื่อพบว่าพระอุปคุตนั่งอยู่กลางที่ประชุมสงฆ์นั่นเอง คณะพระภิกษุสงฆ์ก็ให้อัศจรรย์ใจเป็นอันมาก แล้วก็เชื่อหมดหัวจิตหัวใจว่าพระอุปคุตเถระนี่เองที่จะเป็นผู้ต่อกรกับพญามารวสวัตตีและช่วยปกป้องคุ้มครองงานบุญงานกุศลครั้งมโหฬารของพระเจ้าอโศกให้เรียบร้อยสวยงามได้ตลอดรอดฝั่ง ฝ่ายพระอุปคุตท่านก็ตอบรับด้วยความยินดี งานใดที่เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นไปเพื่อความสถาพรยั่งยืนของพระพุทธศาสนาท่านไม่เคยขัดอยู่แล้วและยินดีมากที่จะได้มีส่วนร่วม วันรุ่งขึ้นเมื่อพระเจ้าอโศกเสด็จมาที่คณะสงฆ์อีกครั้งก็ได้ทราบว่าเป็นพระอุปคุตนี่เองที่จะมาดูแลปกป้องคุ้มครองงานสมโภชของพระองค์ แต่เมื่อได้เห็นพระอุปคุตพระเจ้าอโศกก็ให้เกิดความสงสัย ว่ารูปกายของพระอุปคุตนี้ทั้งตัวเล็กทั้งซูบผอมท่านจะมีอิทธิฤทธิ์มากพอที่จะดูแลงานสมโภชครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีได้หรือไม่ วันต่อมาเมื่อพระอุปคุตเข้าไปรับบิณฑบาตถึงในพระราชวัง หลังจากที่ตักบาตรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอุปคุตท่านกำลังจะเดินทางกลับ พระเจ้าอโศกท่านก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะทดลองอิทธิฤทธิ์ของพระอุปคุตดู จึงให้ไพร่พลบริวารไปปล่อยช้างตกมันให้วิ่งเข้าใส่พระอุปคุต พระอุปคุตท่านเห็นช้างตกมันวิ่งเข้าใส่ ก็รู้ได้ในทันทีว่าเป็นพระเจ้าอโศกนั่นเองที่ต้องการทดลองอิทธิฤทธิ์ของท่าน ท่านจึงแก้เกมด้วยการเสกช้างเชือกนั้นให้ตัวแข็งกลายเป็นหิน แล้วท่านก็เดินจากไป ข้างฝ่ายพระเจ้าอโศกเมื่อเห็นดังนั้นก็ให้เกิดความเลื่อมใสเป็นอันมาก จัดขบวนชุดใหญ่ไปขอขมาพระอุปคุต บอกกล่าวกับพระเถระว่าตนเนี่ยไม่ได้มีเจตนาร้าย เพียงแต่ต้องการจะลองอิทธิฤทธิ์ของพระอุปคุตเท่านั้น ฝ่ายพระอุปคุตท่านก็ไม่ได้ติดใจเอาความ แล้วท่านก็ได้เสกช้างเชือกนั้นที่ยังยืนแข็งอยู่กลางตลาด ให้กลับกลายเป็นช้างที่มีชีวิตเหมือนเดิม แล้วก็เสกให้ช้างเชือกนั้นเดินกลับไปยังคอกของตนเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชนชาวเมืองเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอันมาก เมื่อพระเจ้าอโศกมั่นใจแล้วว่าพระอุปคุตนี่แหละที่สามารถจะดูแลปกปักรักษางานบุญงานกุศลครั้งยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ ท่านก็จัดงานสมโภชพระมหาสถูปเจดีย์ครั้งยิ่งใหญ่ขึ้น ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคานั่นเอง เมื่อมีงานบุญครั้งยิ่งใหญ่มโหฬารแบบนี้เกิดขึ้น เป็นไปไม่ได้เลยที่พระยามารวัสวตีจะไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจไม่เดือดร้อนที่นั่งที่อยู่ พญามารจึงมาปรากฏตัวที่นอกปรำพิธี แล้วก็บันดาลให้เกิดพายุฝนหาใหญ่ เพื่อจะทำลายงานบุญครั้งใหญ่ในครั้งนี้ พระอุปคุตท่านเห็นดังนั้น ก็เสกให้ลมหอบใหญ่ หอบเอาพายุฝนนี้ลอยไปตกยังที่อันห่างไกล ข้างฝ่ายพญามารเองก็ใช่ว่าจะยอมแพ้ง่ายๆ ยังคงเสกฝนทราย ฝนกรวด ฝนก้อนหิน ฝนถ่านเพลิง ให้พัดเข้ามาทำลายปรำพิธี พระอุปคุตท่านก็เสกปราสาทหลังใหญ่ขึ้นมา รับเอาฝนทั้งหมดนั้นหอบไปทิ้งยังนอกจักรวาล พญามารเห็นดังนั้นก็โกรธมาก จึงได้เสกพญาโคตัวใหญ่ยักษ์ขึ้นมา ให้วิ่งพุ่งเข้าชนปรำพิธี หมายจะให้ปรำพิธีล้มระเนระนาด ข้างฝ่ายพระอุปคุตท่านก็เสกพญาเสือโคร่งขึ้นมา ตะปบไปที่พญาโค พญาโคสู้ไม่ได้ก็ล้มลง ข้างฝ่ายพญามารยอมไม่ได้อีกเหมือนเคย ก็เปลี่ยนจากพญาโคเสกให้กลายเป็นพญานาคเจ็ดเศียร ฝ่ายพระอุปคุตท่านเห็นเป็นพญานาคเจ็ดเศียร ท่านก็เปลี่ยนจากพญาเสือโคร่งให้กลายเป็นพญาครุฑมาต่อกรกับพญานาค ให้พญาครุฑนี้จิกตีไปที่เศียรของพญานาค พญามารเห็นพญานาคท่าจะไม่ดีละท่าจะแพ้พญาครุฑแน่นอน จึงได้เสกพญานาคให้กลายเป็นพญายักษ์ร่างกายสูงใหญ่ ถือกระบองใหญ่เท่าลำตาล กวัดแกว่งจนกลายเป็นกระบองเพลิง จะไปตีหัวพญาครุฑ พระอุปคุตท่านจึงได้เสกพญาครุฑให้กลายเป็นพญายักษ์ที่มีร่างกายสูงใหญ่กว่ายักษ์ของพญามารถึงสองเท่า กวัดแกว่งกระบองใหญ่สองท่อนเข้าไปต่อสู้กับยักษ์ของพญามาร พญามารเห็นว่าสู้ไม่ได้จึงเสกให้ยักษ์หายไป พระอุปคุตท่านก็เสกให้ยักษ์หายไปเช่นกัน และในขณะที่พญามารยังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงถึงจะต่อกรกับพระอุปคุตได้ พระอุปคุตท่านก็ได้เสกซากหมาเน่าขึ้นมาคล้องคอพญามาร แล้วก็อธิษฐานจิตกำกับเอาไว้ว่านอกเหนือจากพระอุปคุตเองแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือเป็นพระพรหมก็ไม่สามารถแก้หมาเน่านี้ออกจากคอของพญามารได้ แล้วท่านก็ปล่อยให้พญามารจากไป ข้างฝ่ายพญามารได้ลองพยายามที่จะถอดสร้อยคอหมาเน่านี้ออกด้วยตัวเองแล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้สำเร็จ จึงไปหาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ หวังจะให้ท่านใช้อิทธิฤทธิ์ช่วยถอดสร้อยคอหมาเน่านี้ออกไปที ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ก็ไม่สามารถที่จะถอดหมาเน่านี้ออกจากคอของพญามารได้ พญามารจึงไปขอให้ท้าวศาสนัยช่วย ท้าวศาสนัยก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน พญามารจึงไปขอให้ท้าวสันดุสิตเทวราชช่วย ท้าวสันดุสิตเองก็ไม่สามารถถอดสร้อยคอหมาเน่านี้ออกได้เช่นกัน พญามารจึงได้ไปขอให้ท้าวมหาพรหมช่วย ท้าวมหาพรหมเองท่านก็ไม่สามารถถอดออกได้เช่นกัน จึงได้แนะนำพญามารว่าซากหมาเน่าที่คล้องคอท่านนี้ นอกจากพระอุปคุตเถระแล้วไม่มีผู้ใดสามารถเอาออกได้ ท่านจงกลับไปขอขมาพระเถระรูปนั้น แล้วขอให้ท่านเอาสร้อยคอหมาเน่านี้ออกให้เถิด ด้วยความหมดสิ้นหนทาง พญามารจึงต้องกลับไปหาพระอุปคุตเถระอีกครั้ง ไปกราบขอขมาท่าน วิงวอนต่างๆนานาขอให้ท่านเอาซากหมาเน่านี้ออกจากคอของตัวเองให้ที พระอุปคุตท่านก็ใจดีถอดออกให้ แต่ด้วยความที่ยังไม่ไว้ใจพญามาร ท่านจึงได้ถอดรัดประคตออกมา คล้องไว้กับคอของพญามารด้านหนึ่ง ส่วนอีกด้านก็คล้องไว้กับภูเขาลูกใหญ่ลูกหนึ่ง พันธนาการพญามารไว้กับภูเขาลูกนี้ แล้วบอกพญามารว่าท่านจงอยู่ที่นี่ตลอดเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน เมื่องานฉลองสมโภชของพระเจ้าอโศกเสร็จสิ้นลงเมื่อใด ข้าพเจ้าจะมาปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระเมื่อนั้น แล้วพระอุปคุตท่านก็จากไป จนครบเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน งานฉลองสมโภชพระมหาสถูปเจดีย์ของพระเจ้าอโศกมหาราชเสร็จสิ้นลง ท่านก็กลับมาสู่ภูเขาใหญ่ที่พันธนาการพญามารไว้อีกครั้ง มาแอบดูพญามารด้วยความที่อยากรู้ว่าจนถึงบัดนี้พญามารคิดได้บ้างแล้วหรือยัง ฝ่ายพญามารเองก็เหมือนถูกปราบพยศไปแล้ว ถูกล่ามอยู่กับภูเขานานถึงเจ็ดปี ไม่สามารถที่จะไปไหนได้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ก็ได้แต่ตีอกชกหัวนึกถึงวันวานเก่าๆ ย้อนนึกไปถึงคืนวันเก่าๆที่เคยไปไล่ระรานพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าท่านก็หาได้ตอบโต้อะไรเป็นจริงเป็นจังไม่ ไม่เหมือนพระอุปคุตที่ช่างร้ายกาจเหลือเกิน ช่างทำกับพญามารได้ถึงเช่นนี้ จะเป็นพญามารต่อไปเห็นจะไม่ไหว เราจะหันมาสร้างบุญบารมีด้วยปรารถนาพุทธภูมิ และจะได้เป็นพระพุทธเจ้าต่อไปในการภายหน้า เมื่อได้ยินดังนั้นพระอุปคุตท่านก็รู้แล้วว่าพญามารเนี่ยกลับใจได้อย่างแท้จริงแล้ว จึงได้ปรากฏกายขึ้น แล้วก็ถอดรัดประคตออกจากคอของพญามาร ปล่อยพญามารให้เป็นอิสระ พญามารท่านก็ได้กราบขอขมาพระอุปคุต แต่ก็ยังไม่วายบ่นกระปอดกระแปดว่าพระอุปคุตเนี่ยช่างใจร้ายใจดำกับพญามารเหลือเกิน พระอุปคุตท่านก็ว่ามันเป็นเรื่องของเหตุต้นผลกรรม เรากับท่านเป็นคู่ทรมานกัน เพราะเราทรมานท่าน ท่านจึงได้ปรารถนาพุทธภูมิในที่สุด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเคยพยากรณ์ไว้ ข้าพเจ้าก็เพียงแต่ทำตามคำพยากรณ์นั้นเท่านั้นเอง แต่หากท่านจะอนุเคราะห์ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอร้องเช่นกัน ข้าพเจ้าเกิดในสมัยหลังพุทธภูมิ ไม่มีโอกาสได้เห็นพระศาสดา ข้าพเจ้าอยากขอให้ท่านเนรมิตรูปกายเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ข้าพเจ้าได้เห็นด้วยเถิด ฝ่ายพญามารเองก็ยินดีที่จะทำตามคำขอของพระอุปคุต เพียงแต่ขอเงื่อนไขหนึ่งข้อ พระคุณเจ้าอย่าได้ไหว้ข้าพเจ้าเด็ดขาด จะเป็นบาปแก่ข้าพเจ้าได้ พระอุปคุตท่านก็รับปากแต่โดยดี ทั้งสองจึงพากันกลับเข้าเมือง เมื่อกลับถึงในเมือง พระอุปคุตท่านก็เรียกประชุมคณะสงฆ์เพื่อที่จะได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พญามารจะแปลงกายให้เห็นกัน เมื่อคนดูมากันพร้อมแล้ว พญามารก็เนรมิตรูปกายเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวา และพระอาสีติมหาสาวกผู้เป็นบริวาร ด้วยความปลื้มปิติยินดี พระอุปคุตเถระและหมู่คณะสงฆ์ก็ได้กราบนมัสการพระพุทธเจ้าที่อยู่เบื้องหน้า สร้างความตกใจให้กับพญามารเป็นอย่างมาก จนรีบเนรมิตกายกลับมาเป็นพญามารแทบไม่ทัน แล้วกล่าวโอดครวญกับพระอุปคุตว่า พระคุณเจ้า ท่านกราบข้าพเจ้าเช่นนี้ ข้าพเจ้าก็บาปแย่สิ พระอุปคุตท่านก็ตอบว่าไม่บาปหรอกพญามาร เพราะที่ข้าพเจ้ากราบไหว้ไม่ใช่ท่าน แต่เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่างหาก ได้ยินแบบนั้นพระยามารก็โล่งใจ กราบลาพระอุปคุต พระอุปคุตท่านก็ให้พร ขอให้ท่านจงอยู่ดีมีสุขเถิด